สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วนะคะ กินอย่างไรให้สุขภาพดี แคลอรี่ต่ำ และไม่อ้วน ไอ้ไม่อ้วนเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะว่าลดจำนวนแคลอรี่แล้วเนี่ยน้ำหนักของป้าจะลงด้วยหรือเปล่านะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับเมนูอาหารเช้าในมื้อแรกของวันนี้กันค่ะ เมนูแรกของป้าก็จะเป็นขนมปังไส้กุ้งนะคะ ก็จะมีขนมปังโฮลวีตนะคะ สองแผ่น เกล็ดขนมปังไข่ไก่แล้วก็กุ้ง ปกติแล้วกุ้งเนี่ยนะคะ ป้าจะหมักด้วยเกลือป่นกับพริกไทย วันนี้จะไม่ใส่เกลือป่นนะคะ จะใช้พริกไทยช่วยอย่างเดียว เพราะว่าเราจะลดความเค็มนะคะ เราก็มาเริ่มจากการนี่คลึงขนมปังของเรานะคะ ให้แบนสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้ ห่อกุ้งได้นะคะ ใครจะเอาขอบออกก็ได้นะคะ ทีนี้ป้าไม่เอาออกเนาะ ป้าจะชอบอยู่ ให้เขาพอห่อได้ น่าจะห่อได้ละ ก็คลึงทั้งสองแผ่นเลย อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตอกไข่ อันนี้ไข่ของป้าจะเป็นใบเล็ก เราก็จะมาเหยียดกุ้งของเราให้ตรงสักนิดนึงนะคะ อืม โดยการที่บั้งตรงท้องของเขานะคะ แล้วก็ยืดค่ะให้ตรงค่ะ อืม ทีนี้เราก็มา พันด้วยอันนี้เลยขนมปังค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ให้หางโผล่มานิดนึงจะได้รู้ว่าเป็นกุ้งนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะชุบไข่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ชุบไข่นะคะ ชุบไข่เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาไปชุบเกล็ดขนมปังค่ะ ค่ะนี่นะคะเสร็จแล้วค่ะทีนี้ เราก็นำไปทอดในน้ำมันนะคะแต่สำหรับวันนี้ป้าจะไม่ใช้วิธีทอดเพราะว่าเราจะลดมันนะคะจะใช้เข้าไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะขนมปังโรลไส้กุ้งของป้าก็พร้อมทานกรอบๆนอกนุ่มในนะคะหอมมากๆค่ะ นี่ค่ะสำหรับมื้อเช้าของป้านะคะมีอันนี้ค่ะขนมปังไส้กุ้งนะคะอบแล้วก็มีแอปเปิลเขียวหนึ่งลูก กาแฟดำนะคะหนึ่งช้อนชาพูนๆค่ะ น้ำเปล่าอีกหนึ่งแก้วนะคะตื่นมาก็ทานไปแล้วค่ะหนึ่งแก้วนะคะน้ำนี่จำเป็นนะคะทานให้ เหมาะสมนะคะป้าก็ทานวันละขวดลิตรเลยค่ะขวดลิตรก็จะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร เนาะ บางทีก็มากกว่าค่ะแต่พยายามวางบนโต๊ะไว้ให้ให้หมด ขวดค่ะ แคลอรี่สำหรับมื้อนี้นะคะก็ สำหรับขนมปังนี้ก็เยอะพอสมควรนะคะกุ้งก็ห้าสิบกรัมห้าสิบกรัมก็จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบ กิโลแคลอรี่นะคะขนมปังสองแผ่นก็หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่นะคะก็ประมาณรวมแล้วก็ เกือบสองร้อยนะคะแอปเปิลแล้วก็กาแฟดำแค่นี้เองค่ะแคลอรี่นิดเดียวเองสองร้อยกว่าๆเท่านั้นเองนะคะถ้าระหว่างวันใครหิวนะคะค่ะทานของหวานที่มีรสหวานน้อยๆได้นะคะแต่ว่าให้ลดน้ำดำๆต่างๆนะคะแล้วก็เป็นผลไม้ที่ไม่หวานก็ได้นะคะของว่างทานได้เลยค่ะถ้าเราไม่ซีเรียสเรื่องน้ำหนักนะคะทานให้อิ่มเลยนะคะเพราะว่าเป็นอาหารสุขภาพอยู่แล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะแล้วเราไปพบกับอาหารมื้อเที่ยงกันนะคะ สำหรับมื้อกลางวันนะคะมีอะไรบ้างอันดับแรกก็คือมี หมูย่างค่ะปกติแล้วเนี่ยป้าจะทานข้าวหมูทอดนะคะวันนี้จะเปลี่ยนเป็นข้าวหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะวัตถุดิบก็จะมีนี่เลยค่ะเนื้อหมูวันนี้เป็นเนื้อหมูสะโพกนะคะซึ่งจะมีมันแทรกนิดหน่อยเดี๋ยวป้าจะย่างเสร็จแล้วจะไม่เอามันเลยนะคะก็จะหมักด้วยรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะแล้วก็ใส่ ซอสปรุงรสที่โซเดียมต่ำไปนิดหน่อยค่ะป้าอันนี้ป้าหมักทิ้งไว้ข้ามวันเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปย่างกันค่ะวันนี้ป้าจะย่างด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วกลับมาดูกันค่ะ ช่วงที่รอหมูนะคะ เรามาปรุงน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ อันนี้ป้าจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกส่วนหนึ่งนะคะ สองช้อนโต๊ะ น้ำปลาค่ะ ส่วนน้ำตาลนะคะ อันนี้ป้าใช้เป็นน้ำตาลผสมหญ้าหวานนะคะ นิดเดียวค่ะ ส่วนหนึ่งส่วนห้าช้อนชาค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ขอโทษ ใส่ไปอีกนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลาไปอีกนิดนึง น้ำมะนาว พริกป่นค่ะ ความเผ็ดตามชอบเลย ข้าวคั่วหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมแดงค่ะ อันนี้ป้าใส่เยอะเลยค่ะ ชอบค่ะ <laughs> ตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นผักชีฝรั่งต้นหอม แล้วก็ผักชีไทยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอหมูของเราสุกค่ะ แล้วก็มีผักสดแหนมอีกหนึ่งจานนะคะ ตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบเลย ป้าชอบทานกับแตงกวาถั่ว แล้วก็ต้นหอมผักชีฝรั่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นหมูก่อนนะคะ เวลาหั่นนะคะ ป้าจะเลาะเอามันออกให้หมดเลยนะคะ เราจะไม่เอามันเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สำหรับมื้อกลางวันของป้านะคะ ก็จะเป็นข้าวหมูย่างนะคะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ แล้วก็มีแตงโมอีกประมาณ สองร้อย กรัมค่ะ วันนี้เป็นข้าว ข้าวหอมนะคะ ซึ่งมีแคลอรี่สูงกว่าข้าวกล้องเยอะพอสมควรนะคะ สำหรับมื้อนี้รวมๆกิโลแคลอรี่แล้วเนี่ย ป้าไม่ได้คิดพวกผักนะคะ คิดเป็นเนื้อเป็นข้าวเป็นแตงโมเนี่ยค่ะ รวมๆแล้วไม่เกิน ห้าร้อย กิโลแคลอรี่นะคะ การคำนวณแคลอรี่ของป้าจะไม่ได้เป๊ะเลยนะคะ จะมีบวกลบไม่เกิน ห้าสิบ กิโลแคลอรี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวรับประทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับเมนูของมื้อเย็นกันค่ะ สำหรับมื้อเย็นนะคะ เมนูแรกของป้าก็คือสลัดทูน่านั่นเองค่ะ ส่วนน้ำสลัดก็จะเป็นโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็ผสมน้ำสลัดที่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ไปประมาณ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ก็อยู่ที่ สามสิบเจ็ด กิโลแคลอรี่นะคะ ก็ใส่ไปผสมไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้มีรสชาติที่อร่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็ราดลงไปค่ะ แล้วก็เป็นทูน่านะคะ วันนี้อากาศร้อนมากมาย นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วหนึ่งเมนูค่ะ ส่วนเมนูที่สอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะคะ เมนูที่สองของป้าก็จะเป็นของหวานแล้วล่ะค่ะ นะคะ ก็จะเป็นลูกตาลสดนะคะ ในน้ำแดงค่ะ อันนี้ก็ลูกตาลสดนี่นะคะ หนึ่งร้อย กรัม ก็จะมี สี่สิบเก้า กิโลแคลอรี่นะคะ ส่วนน้ำแดงนี่จะสูงนิดนึงค่ะ สองช้อนโต๊ะก็จะมี หนึ่งร้อยสิบ กิโลแคลอรี่ทีเดียวแล้วค่ะนะคะ สำหรับมื้อเย็นนี้เดี๋ยวเรามารวมกันนะคะว่ากี่แคล เดี๋ยวป้าขอเวลาเตรียมลูกตาลสดของป้าก่อนนะคะ ก็จะปอกเอาแต่เนื้อค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆ ไม่อยากทานอะไร อยากทานอะไรที่เย็นๆค่ะ นี่ค่ะ ปอกให้เหลือแต่เนื้อแบบนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็หั่นชิ้นตามชอบได้เลยนะคะ ป้าก็จะหั่นประมาณนี้ค่ะ อุ๊ย ลูกขา เอาไปล้างก่อน นี่ค่ะ ลูกตาลของเราเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็จะทำน้ำแข็งใสค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไป ทีนี้เราก็มาตามด้วยน้ำแดงของเราสองช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับมื้อเย็นของป้านะคะ สลัดจานใหญ่หนึ่งจาน แล้วก็ลูกตาลในน้ำแดงนะคะ ใส่น้ำแข็งใสค่ะ สำหรับเมนูมื้อเย็นนี้นะคะ คำนวณแคลอรี่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ไม่ถึง สามร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทั้งวันของป้าเนี่ยรวมแล้วไม่ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ ดูรายละเอียดที่ป้าให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานข้าวก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อย่าซีเรียสในการลดน้ำหนักนะคะ ทานให้ถูกหลักทานให้สุขภาพดีนะคะ ทานให้อิ่มค่ะ โดยการที่เลือกอาหารที่ลดหวานมันเค็มนะคะ ลดแป้งด้วยยิ่งดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าขอตัวทานก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันที่เจ็ดค่ะ สวัสดีค่ะ